ทุกคนสวัสดีครับ
มันลวกก่อนค่อยผัดมันลวกก่อน
ตอนนี้ก็มาอยู่กับผมต่อห้าสามนะครับตอนนี้
ไม่มันมันยังไม่ได้หั่นเลย
เมนูวันนี้ ตำแบบตำ ตำตำอะไรวะ
ข้าวโพ
ตำ
ตำ
ด
ข้าวโพด
ข้าวโพดใส่ไข่แดง
ไข่เค็ม
เค็ม
ไอ้ไข่ไข่เค็มหรือไข่
ไข่แดงเค็ม
ไข่เค็ม
ไข่แดงเค็มนะครับ ไม่ใช่ไข่ผมนะครับ ไข่แดงเค็ม
ไข่คนไทยอ่ะ
ไข่ดำ
มึงหลุดหรือเปล่าวะ
อืม นี่นะครับ ดูดูนะครับ ดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ยแสบๆนัวๆเลยครับ พี่น้อง ไอ้ช้อนมันต้องใช้ช้อนเนี่ยนะมัน
ช้อนกลาง
ต้องใช้กินร้อนช้อนกลางนะครับ
ใช่ได้
กินร้อนเอ้ย
ปิด ปิดปิดแม็กปิดแม็กกินปิดแม็กด้วย
น้ำลาย ไอ้เหี้ยปิดแมสแล้วกินไงวะ
อ่า
อันนี้นะครับนี่นะนี่นะครับ
อ่า
อือหื
เออไม่ม
อ
เป็นไงไหม
า
โอ้โหไข่
ยังไงมากมาก
ไข่เค็มไข่แดงอร่อยจะง่ายเป็นอะไรสุดยอดอืม
เออ
นะ วันนี้มีสองเมนูนะอือ อีก
เห็นนิ้วเปล่า
ที่พร้อม อือหือ สุดยอดครับเนี่ย
จะจริงจริง
อืม
อะไรวะเนี่ย
จริงจะจริงจริงจะจริงจริงจะจริงจริงจะ
เดี๋ยว อันนี้ต้มแซ่บต้มแซ่บต้มแซ่บ
จริงจริงจะจริงจริงจะจริงจริงจะจริงจริง
สองเมนูนะวันนี้ต้มแซ่บ
ผ้าขี้ริ้ว
จะ
เนื้อ
จริงจริงจะจริงจร
ตักไอ้แกหน่อย
สองเมนูอะไรเลยผัดกะเพราอีกใบต้มแซ่บเนื้อ
ิงจะ
อืม
ต้มแซ่บเนื้อสูตร สูตรศรีสะเกษ
สูตร
มึงส่งไปบ้านตะโกย
เก็บเออช้อนอยู่นั่นข้างล่าง
นี่ไง
ตักใส่
เอ
ไอ้เหี้ยกินร้อนช้อนกลางแล้วกูโดน
อ
เออ แม็กก็ไม่ใส่
โอ้โห เวลาต้มสมต้มสมสมอีรีป่ะเนี่ยต้มคนพ่อคนแม่ต้มเลยฮะ
เมื่อกี้มันเอามาบีบยังไม่ได้คนเลยพี่เออ
อืม เอาเหรอ อืม อร่อยสมแต่แซ่บอยู่ครับแซ่บแซ่บแม่
พอแล้ววางไปแล้ว
ลูกร้องลูกร้องแล้ว
กับข้าวยามแรงกับพี่น้อง เนี่ยกินกับญาติพี่น้องครับเนี่ยคุณน้าน้องน้องสาวน้าสาวครับกิน
อ๋อ
โอ้
อืม
มันแซ่บแห้งครับ
สวัสดีค่ะ
อร่อยค่ะ
เจดาเจดาเสรีไทย
อร่อยมากไอ้เตอร์โทรมาเมื่อกี้บอกแบต
อร่อยอีหลีแซ่บแห้งครับเนี่ย
แบตกูหมด
ต้มแซ่บ
บอกมึงโทรมาทีไรนะแบตกูหมดทุกที
กินต้มแซ่บกับน้ำชา โอ้ย
เย่
แซ่บแห้งครับพี่น้อง
เย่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 
อืม ไหนได้
ไม่มีใครคุยด้วยอ่ะเนาะ หงุดหงิดแล้วนะอุ้ยหน้าโอ้ยโอ้ยหน้าโอ้ย
อือหือ นี่ผักแก้มเนี่ย
อารมณ์กระจายเล
อื
ย
หน้ารับไม่ได้เลย
ม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ผักมีลิ้นฟ้าด้วยนะเว้ย
รับไม่ได้เลยนะ
อืม
หน้ารับไม่ได้เลย
อร่อย แซ่บแห้งครับพี่น้องนะ
รับไม่ได้แล้ว
ลิ้นฟ้าอร่อยด้วย
รับไม่ได้แล้ว
ผักลิ้นฟ้า
เออเออไม่เอาไม่เอาไม่เอาหน้าแบบนี้ไม่เอา
เนี่ยลิ้นฟ้า สรรพคุณผมไม่ได้ไม่ได้ค้นคว้ามาให้นะครับแต่คือเวลาเขากินไปเนี่ยมันจะออกห่อนเนาะแต่ถามว่า
ไม่เอาหน้าหน้าแบบนี้ เอลเอล เอลเอล
กินกับปน
เอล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 กินกับอะไรก็แซ่บเบิร์ด
กินกับลาบแซ่บครับพี่น้อง
ไม่อยู่แล้วไม่
นั่นแหละ
อือ
อยู่แล้ว
ส้มตำก็แซ่บ
หือ เนี่ยผมกินกับ
กินส้มตำก็อร่อย
ดวงอ่ะ
ตำถั่วแล้วก็ต้มแซ่บผม
อยู่นมอยู่ตื่นกิน อยู่นมอยู่นม
อืม
อ่ะ
สุดยอดครับพี่น้อง
ถามเขาอ่ะถามเขาเองเลยอ่ะ
อืมเออ
อ่ะถามว่า
อ่ะอืม
หาแม่มัน
มือกล้องไม่ต้องน้ำลายไหลเลยน้ำกล้องไม่ต้องน้ำลายไหล
มันมันได้กินข้าวมาเช้าไหม เมื่อเช้าไม่ได้กินข้าว แล้วมันเมาโค้ง
ใช่
พอลวกเสร็จแล้วหั่นเลย
เออ
เดี๋ยว
มาที่บ้านรู้มันได้
ซดน้ำครับ
ไปตลาดไปตลาดไปเจอวาสนาที่ตลาดพอดี
น้ำมันแสบแห้งน้ำ น้ำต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 ำ
ศาสนารอ
ข้าวโพดกับไข่แดง
วาสนาตามหลังไป
โอ้ย
อืมมันสดอะไรนะ
ซื้อของเสร็จพอดีกำลังจะกลับเอ้ามาชนเดินชนเขาเอา
สดอะไรวะนะ
มันไม่อยู่แม่มาแล้วมันก็เงียบ
เสียไม่เสียเสียบอก
มันสดข้าวโพดสดอะไรสักอย่างไงนะ
สดน้ำ
ไม่ใช่แล้วสดน้ำอะไรเงี้ยเนาะ
เห็นหน้าแม่อะไรมันก็เงียบ
อ้าวแม่
ผมกินข้าวอยู่
ตำข้าวโพดนะครับอย่าลืมไปทำกินนะครับตำข้าวโพดใส่อะไรก็อร่อย คนตำต้องใส่ใจด้วย
เห็นบ้านแม่มันไม่เงียบเลยให้แม่ไปทำอะไร
อืม ครับ
ข้าวอ่ะผัดกะเพรา
โอ้มีหมา
โอ้ยแสบแห้งพี่น้อง สดน้ำผมจะกินแบบนี้
อ
อืมื
ม
เขาไม่มีใครให้กินเนาะ
อืม โอ้ยกู
ให้มันนอนเล่นอ่ะ
จากที่เลิกกินเนื้อมานานแล้วกูก็จะกลับมากินเนื้ออีก
โอ้แม่งด้วยแสบแห้ง
มันไม่อยู่
กดเรียนปาก
เมืองมันไม่อยู่แล้วเนี่ย
อือหือ ร้านหน่อยก็หายครับ
เออเห็นแล้วหิวข้าวอ่ะกินข้าวก่อนดีกว่าไหม
น้ำตาไหลจ้ะ
อือหือครับ
โอ้ยมาลูกมามา
เหงา
มาลูกมา
เหงา
กินข้าวดีกว่า
อืม เอาปาก อืมอืม
แล้วผักกะเพรา
กินข้าวที่ไหนยังมันซื้อมากี่ห่อ
อืม
เอาเหรอ เอาไม่หุงเหรอ
ไม่รู้มีข้าวอีกไหมนะข้าวเหนียวอ่ะกินไหมล่ะข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวข้าง อะไรข้าวเหนียวมากิน
ยอดพี่น้องสุดยอด
เออข้าวเหนียวอ่ะ
ตะตึงตึงตะตึงตึงตึง